สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนกันยายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่สี่ดาบ สัญลักษณ์รูปดาบตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงปัญหาและอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไพ่สี่ดาบถ้าเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคก็หมายความว่า ธุรกิจการค้าการขายบางอย่างของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงของปักหลังเดือนกันยายนนั้น อาจจะยังนิ่งๆ อาจจะยังทรงตัวอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ใบนี้จะให้ผลด้านดีด้านบวกสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเหล็กโลหะ อุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหลาย ขายเครื่องจักรกลรถยนต์มือสองหรือว่าจะเป็นเครื่องจักรกลโรงงานในลักษณะแบบนี้จะดีนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับขอให้จิตใจของท่านนั้นจงนิ่งเข้าไว้ การที่คนเรานิ่งก็หมายความว่าคนเรานั้นมีสมาธิ เพราะว่าดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนนั้น ขอให้ตัวท่านเองพินิจพิจารณาอะไรก็ต่างจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ขอให้ละเอียดรอบคอบ และที่สำคัญก็คือต้องมีสตินั่นเองนะครับ การที่คนเราไม่มีสติใจร้อนรน ปล่อยใจปล่อยความรู้สึกไปตามอารมณ์ มันมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 กันบ้าง นี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นดวงการงานของท่านจะมีความโดดเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานรับราชการนะครับ อยู่ในกระทรวงมหาดไทย อยู่ในกระทรวงยุติธรรม กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการปกครองคนหมู่มากจะดีมากๆนั่นเองนะครับ เป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษา หรือว่าเป็นข้าราชการที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์ทั้งหลายพวกนี้จะดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน เดือนกันยายนนั้นเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ ช่วงนี้แหละนะครับที่เขาจะมีการแต่งตั้งโยกย้ายนั่นเองนะครับ หรือว่ามีการปรับขั้นปรับตำแหน่งต่างๆ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต ปรับขั้นปรับตำแหน่ง ปรับอัตราค่าจ้างต่างๆ ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ Justice นั้นยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความนะครับ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับพวกบัญชีการเงินฝ่าย HR ฝ่ายบุคคล หรือว่าคนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกต่างๆ ซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆนะครับ คนที่วางโครงข่าย IT ต่างๆ ถ้ามีไพ่ใบนี้ท่านที่ทำงานด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนใจผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีมากๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านไม่ดีของไพ่ Justice นั้น ให้ระมัดระวังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคดีความ การขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างนะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 8 นั่นเองนี่คือไพ่ The Moon นั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นตัวท่านเองจะมีความเครียดอยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของปัญหาอุปสรรคในการทำงานของท่านนั่นเองนะครับ บางทีปัญหาอุปสรรคของชาวราศีกรกฎค่อนข้างเยอะหน่อย ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใจเย็นๆ ค่อยๆ แก้ไขนั่นเองนะครับ มันจะมีทางออกมีทางแก้ไขของมันเองไพ่ The Moon นั้นยังหมายถึงว่าเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางสิ่งที่มองไม่เห็นตัว นั่นก็คือเรื่องของศาสตร์ลึกลับนั่นเองนะครับ บางทีเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของท่านนั้นค่อนข้างแรงนั่นเองนะครับ เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานแรงอย่างนี้เป็นต้น บางทีเราทำดีที่สุดตั้งใจที่สุดแล้วทำไมมันมีปัญหานั่นนู่นนี่ตลอด ลองแก้ไขด้วยการไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางดูนะครับ มีโอกาสที่จะมีทางออกทางแก้ไขได้นั่นเองไพ่ The Moon ยังจะส่งผลดีต่อผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลังทั้งหลายนั่นเองนะครับ เช่นเบื้องหลังวงการบันเทิงวงการโฆษณาต่างๆ หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอยู่ด้านหน้ามาโดยตลอด ลองถอยฉากมาอยู่ด้านหลังดูบ้างนะครับ มาคิดวางแผนมาเป็นกุนซืออยู่เบื้องหลังบ้าง ก็อาจจะดีขึ้นได้เหมือนกันนะครับผมไพ่ใบนี้ ไพ่ The Moon นี่นะครับมันอาจจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพ ดูแลสุขภาพกันหน่อยนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นทำงานเยอะนอนดึกในลักษณะแบบนี้ พักผ่อนไม่เพียงพอ ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะปวดหัวข้างเดียวเป็นไมเกรนน้ำในหูไม่เท่ากันการทรงตัวไม่ค่อยดีอัมพฤกษ์อัมพาตโรคที่อยู่ในช่องท้องบางท่านนั้นทานข้าวไม่เป็นเวลาให้ระวังเรื่องของโรคกระเพาะอาหารหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อักเสบหรือว่าคุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกไม่ค่อยดีท้องยากแท้งง่ายนะครับหรือไม่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ค่อยดีประจำเดือนมาไม่ปกติในลักษณะแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่เดอะมูนนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 กันต่อเลยนะครับผมนี่คือไพ่ The High Priestess ไพ่ราชินีจันทร์นั่นเองถ้าเป็นไพ่ใบนี้อารมณ์ของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนค่อนข้างหงุดหงิดเอาแต่ใจตัวเองพอสมควรนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่าถ้าเป็นการค้าการขายธุรกิจการงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงจะดีเช่นเปิดร้านเสริมสวยนะครับเปิดร้านทำเล็บร้านต่อขนตาหรือแม้กระทั่งการขายพวกอาหารเสริมเครื่องสำอางต่างๆขายกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอาภรณ์ของผู้หญิงรวมไปถึงพวกเครื่องสำอางผู้หญิงอะไรประมาณนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายด้านนี้อยู่ๆก็จะมีลูกค้ามาอุดหนุนมาซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้นะครับผมยังหมายถึงบุคลิกการดูแลเอาใจใส่ตัวเองนั่นเองนะครับคนเราในยุคปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของการแต่งตัวโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นต้องไปพบปะกับผู้คนพูดคุยไปหาลูกค้านำเสนองานเรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงชาวราศีกรกฎทั้งชายและหญิงนั้นจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองก็คือเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์นะครับในการแต่งตัวในลักษณะแบบนี้หรือไม่บางทีบางท่านนั้นจะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นควบคุมน้ำหนักตัวควบคุมด้านของรูปร่างมากขึ้นลุกขึ้นมาออกกำลังกายควบคุมอาหารการกินอะไรประมาณนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมนี่คือตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ Queen of Swords หรือว่าไพ่ราชินีถือดาบนั่นเองชาวราศีกรกฎนั้นเป็นนักบริหารจัดการเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เฉลียวฉลาดในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จึงหมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเติบโตนะครับก้าวไปข้างหน้าจากพนักงานปฏิบัติการธรรมดามีโอกาสนะครับที่จะขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Queen of Swords นั้นถ้าเป็นเรื่องของการทำงานบางทีมันอาจจะมีแรงกดดันอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวท่านเองนั้นต้องตัดสินใจมันอาจจะมีสถานการณ์ใดๆเกิดขึ้นทำให้ตัวท่านเองนั้นยุ่งยากในการตัดสินใจการตัดสินใจของท่านในครั้งนี้มันต้องอาศัยความกล้าหาญต้องอาศัยความเด็ดขาดนั่นเองนะครับเพราะว่าการตัดสินใจในครั้งนี้มันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันจะจบระยะยาวนั้นมันจะส่งผลด้านดีด้านบวกตัวตนของผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Strength ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ Strength นั้นหมายถึงปัญหาอุปสรรคนั่นเองนะครับในการทำงานของท่าน บางทีนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น เจอปัญหานั่นนู่นนี่ท้อใจ อย่าท้อใจนะครับชาวราศีกรกฎจงมุ่งมั่นอดทนเข้าไว้นะครับชัยชนะความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอน ตัวท่านเองนั้นจะรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎที่รักสัตว์เลี้ยง มีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ เช่นสุนัขหรือว่าแมวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองมีไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวย ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายถึงดวงชะตาฟ้าหลังฝนนั่นเองนะครับ หลังจากที่เมฆหมอกแห่งพายุฝนได้พัดผ่านไป ท้องฟ้าเปิดโชคลาภเริ่มเข้าข้างผู้ที่เกิดราศีกรกฎแล้วนั่นเองนะครับบางท่านได้ไพ่ใบนี้จะมีโอกาสได้ที่ได้ทาง ได้บ้านได้มรดก ได้เงินสดก้อนใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น เจออะไรหนักๆมาเยอะนั่นเองนะครับ พอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนกันยายน ดวงชะตาจะพลิกผันนั่นเองนะครับ มีโอกาสใหม่ๆ มีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวท่าน อย่างไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนกันยายนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าพูดถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่สามเหรียญนั่นเองไพ่สามเหรียญคือไพ่โชคลาภทางการเงิน คือตัวท่านเองนั้นจะมีเงินพิเศษ มีรายได้พิเศษอะไรเข้ามาสักก้อนหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น เช่นมีคนให้มา หรือไม่คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน จะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่าส่วนต่าง เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เงินพิเศษรายได้พิเศษ ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญไพ่ใบนี้หมายถึงการลงทุนต่างๆ ของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น จะมีโชคมีลาภได้ผลกำไรเข้ามา คนที่ลงทุนทำมาค้าขายทำธุรกิจ รวมไปถึงลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญนะครับ หลังจากในช่วงที่ผ่านมามันติดดอยมานานเหลือเกินนะครับ พอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังเดือนกันยายนนั้น จะปังมากๆ ตัวท่านเองนั้นจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเครดิตทางการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น เป็นคนที่กลัวหนี้กลัวสิน มีหนี้มีสินแล้วรีบจ่าย เป็นคนที่ไม่เหนียวหนี้อย่างนี้เป็นต้น เป็นคนที่มีสัจจะในคำพูดนะครับ ฉะนั้นตัวท่านเองถึงเวลาที่จะขยับขยายธุรกิจอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่ง ไปหยิบยืมญาติพี่น้องคนที่รู้จัก เขาก็จะให้ หรือว่าจะทำเรื่องยื่นเรื่องในการที่จะขอกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงิน ก็จะได้รับการอนุมัติ คนที่ขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้าน ก็จะได้รับการอนุมัติด้วยเช่นกันถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นะครับ มีไพ่9เหรียญด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญไม่ต่างกับตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center นั่นเองนะครับไพ่9เหรียญถือว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงิน เป็นไพ่การเงินที่ใหญ่ คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปว่าอาจจะมาจากธุรกิจการค้าการขายของท่าน ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่าง มีคนให้มานะครับ หรือไม่จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับตัวท่าน ถ้าเป็นโชคลาภนั้นจะมาจากไพ่ The Moon ก็หมายความว่าจะมาจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นตัวนั่นเองนะครับ จะให้โชคลาภกับท่านในช่วงของปักหลังเดือนกันยายนนั่นเองไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎท่านใดที่วางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะสมหวังได้บ้านได้รถอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ตามแต่นะครับ หรือว่าชาวราศีกรกฎกำลังลุ้นอยู่ว่า สิ่งที่เราไปขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้าน จะผ่านไหมจะได้รับการอนุมัติไหมถ้ามีไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าจะผ่านอย่างแน่นอน จะได้รถได้บ้านอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับและอีกไพ่ใบหนึ่งก็คือไพ่ Wheel of Fortune ตามที่ผมพูดไปว่า ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภได้ที่ได้ทางได้บ้าน ได้มรดก รวมไปถึงได้เงินสดก้อนใหญ่เข้ามา ถือว่าดวงการเงินของท่านนั้น ปังมากๆ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ชาวราศีกรกฎ ถึงเวลาที่ชาวราศีกรกฎนั้น จะมีโชคมีลาภทางการเงิน ได้เงินก้อนใหญ่ร่ำรวยแล้วล่ะนะครับ ชาวราศีกรกฎ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่า ดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนนั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตัวท่านเองมีไพ่เก้าเหรียญนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก คุณผู้ชายได้ไพ่ใบนี้ จะได้คนรักคู่รักที่มีฐานะดีกว่าท่าน หรือไม่ก็หมายความว่าเมื่อแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว ชาวราศีกรกฎนั้น จะเก็บเงินจะเก็บทรัพย์สินเป็นชื่อของแฟนเป็นชื่อของภรรยาเป็นส่วนมากนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 7 นั่นเอง The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ หรืออีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ดวงเมียน้อย คุณผู้ชายชาวราศีกรกฎนั้น อาจจะมีผู้หญิงบุคลิกดีหน้าตาดีเข้ามานะครับในชีวิตมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์คบกันแบบลับๆ ในฐานะที่เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยนั่นเองนะครับแต่คุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎถ้าเป็นไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ก็หมายความว่าถ้ามีคนเข้ามาในชีวิตท่าน มาชอบมารักมาจีบท่านคบกันได้นะครับ แต่ว่าอย่ารีบร้อนอย่ารีบเร่ง ศึกษาดูใจกันไปนะครับ เพราะบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว ระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย ตกเป็นโลกใบที่ 2 ที่ 3 ของเขาได้นั่นเอง ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งที่อยู่ในตำแหน่งที่2เนี่ยผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นโดยส่วนมากนะครับ มักจะเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่หารายได้หลักให้กับครอบครัว อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมชาวราศีกรกฎครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักหลังของเดือนกันยายน โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ออกไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ